หนึ่งบดินทร์อยู่ที่กรุงเทพมานะไม่ค่อยได้เจออากาศแบบนี้เท่าไหร่โอ้ถ้าจะเจอก็ต้องไปโน่นญี่ปุ่นฮ่องกง โอ้แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปต่างประเทศแล้ว
รักนี้ ที่ลับแล เธอคือแสงดาวในคืนที่อ่อนแรง ผมสัญญาจะดูแลไม่เปลี่ยนแปลง ให้เธอเป็นเจ้าของใจ ไปทั้งชีวิต
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนรักนี้ที่ลับแลนะครับเป็นซิงเกิลใหม่เป็น demo ตัวใหม่ของหนึ่งบดินทร์ อริยพัฒน์นะครับที่ทำขึ้นมาตอนนี้ก็ จบเพลงแล้วแต่ว่ายังมีเรื่อง edit เกี่ยวกับ นั่นแหละเนื้อร้องเรื่องต่างๆเพราะว่ายังไม่ใช่เสียงแท้ของหนึ่งบดินทร์นะครับก็เอามาให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกันเป็นคร่าวๆก่อนเนาะเรียกน้ำย่อยกันก่อนที่สำคัญเลยก็คือจะบอกทุกคนว่าที่อุตรดิตถ์ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่ามีแต่สิ่งดีงามนะครับนอกจากผู้คนที่มีจิตใจดีงามหน้าตาหล่อหน้าตาสวยแล้วไม่พอนะฮะ เราได้รู้ต้นเหตุของทำไมคนที่อุตรดิตถ์เนี่ยทำไมถึงมีหน้าตาหล่อสวยผิวพรรณสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าอากาศดีมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามแล้วก็เนี่ยยิ่งเฉพาะตอนนี้นะหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหอากาศดีสุดๆอากาศแบบคือไม่ได้หนาวถึงขั้นว่า อาจจะไม่ถึงบางพื้นที่เขาหนาวมากก็อันนี้ก็ไม่ไหว <laughs> แต่ว่าที่นี่หนาวกำลังพอดีสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามองศาอยู่ประมาณเนี้ยนะวันนี้นะดีมากเลยแล้วมีหมอกดูทุกคนดูหมอกหมอกหมอกมีหมอกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแสงตะวันอ่อนๆเนี่ยโห เนี่ยครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆก่อนจะไปทำงานก่อนจะ ลุยงานก็อยากจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาบอกทุกคนแล้วก็เชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ในสปป.ลาวไม่ว่าจะอยู่ในสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะครับรวมถึงพี่น้องชาวสหรัฐอเมริกาที่ติดตามหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์อยู่ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะมีเวลามาเที่ยวที่อุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวหนึ่งบดินทร์ <laughs> จะนำทีมงานต้อนรับทุกคนพาไปเที่ยวพาไปเนี่ยครับทานอาหารผลไม้ผักโอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารครบถ้วนที่สำคัญคนชาวอุตรดิตถ์น่ารักใจดีและยินดีต้อนรับมากๆครับเอาละเดี๋ยวหนึ่งบดินทร์จะถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยครับตอนนี้อยู่ที่วงเวียนวงเวียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์เรียกว่าวงเวียนวังศรีสูบนะครับ สวยงามสง่าตั้งอยู่ที่ใจกลางเนินภูเขานะเนินภูเขาเลยสวยงามมากๆ แล้วก็ถัดไปหน่อยนึงก็เป็นที่ทำงานของหนึ่งบดินทร์ละ โอเคครับทุกคน ขอให้ทุกคนสบายดีมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง คิดอยากจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังนะครับ แล้วเราก็สื่อสารกันใครคิดเห็นอย่างไร หรือใครอยากจะมาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งบดินทร์กับทีมงานจะมาช่วยกันตอบ ให้ข้อมูลแล้วก็เราจะส่งต่อพลังงานดีๆ ความสุขดีๆ สิ่งดีๆ ความรู้สึกคำพูดดีๆ แบบนี้ให้กันและกันทุกวันทุกเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆกันต่อเนาะ <laughs> รักแท้เอาไม่ใช่ รักนี้ที่ลับแลนะครับซิงเกิลใหม่ติดตามกันด้วยนะครับทุกคนไปละถึงที่ทำงานแล้ว
ไว้ รักแท้เมืองอุตรดิตถ์มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ฝันเป็นความจริงที่ละมุนทุกคนใจดีอบอุ่นสับปะรดห้วยมุนก็อร่อยถ้ามาบ่อยๆต้องตกหลุมรักแน่นอน